สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้าน งานครัว วันนี้ขออนุญาตใช้ภาษาเหนือนะ เพราะว่ากึ๊ดเติงหาอาหารเหนือละ โดยเฉพาะเมนูยำปลาแห้งนะครับ คือกินเมื่อใดมันก็ลำขนาด <laughs> มันลำมันชอบ อันนี้จะสลับกันเด้อระหว่างทำอาหารปกติทั่วไปนะครับ หม้อทอดพ่อง หม้ออัดแรงดันพ่องนะครับ แล้วก็มันจะมีอาหารเหนือเนี่ยแทรกมาพ่องเป็นบางเตื้อ เพราะว่าผมเป็นคนเหนือเนาะ ก็กึ๊ดเติงใค่อยากหาอาหารเหนือแต๊ๆนะ อะหยังตี้มันปอหาได้แถวๆในกรุงเทพฯเนี่ย ก็จะเอามาเยียะมากิ๋นนะครับ เป็นบางมื้อไปนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาหื้อดูว่าผมเยียะอะหยัง ตังเหนือเปิ้นฮ้องอะหยังเยียะกะนะครับ อันนี้วัตถุดิบมันก็บ่มีหยังนักนะครับ อันดับแรกก็คือนี่เนาะ พระเอกเนาะ ปลาแห้งนะครับ ภาษาเหนือฮ้องปลาแห้งนะครับ หรือว่าภาษากลางก็คือปลาย่างนั่นแหละนะ มันเป็นปลาสวายย่าง อันนี้หาซื้อในตลาดมีหมดนะครับ นี้ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ จะไคร้ใบมะกรูด อันนี้จะเอาไปต้ม ไปต้มป๋าก่อน หื้อมันอ่อน หื้อมันนิ่มก่อน ซุปหมูซุปไก่ก็ได้ก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกะปินะครับ ผมเอาไปย่างไฟนิดหน่อยให้มันหอมๆนะครับ อันนี้ก็คือหอมแดงซอยนะครับ ไปถ้วยหนึ่ง พริกลาบเหนือนะครับ บ่าเดี่ยวนี้สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ ใครอยากกินพริกลาบนะครับ ไปสั่งออนไลน์มีสะปะ มีหลายยี่ห้อขนาด อันนี้ผมไปกาดยังมีคนขายเลยนะครับ วันนี้จะยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้ผักแพวนะ ตังเหนือเปิ้นฮ้องว่าผักไผ่นะครับ ผักไผ่กับต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้จะใส่ทีหลังปุ้น อันนี้ยังบ่เตื้อ แล้วก็มีน้ำเปล่าเนาะ น้ำเดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม ต้มป๋าแห้งก่อนนะครับ อันแรกเราก็ต้องมาต้มป๋าแห้งให้มันอ่อนนิ่มก่อนนะครับ ผมก็จะเอาป๋าลงไปวางเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไป หื้อมันปอท่วมป๋าก็ปอแล้ว มันอาจจะบ่ท่วมก็ได้ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไปนะ พวกตะไคร้ใบมะกรูดอย่างพวกเนี้ย ลงไปนะครับ แล้วผมก็จะใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งนะ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ อันนี้รอให้มันเดือดก่อนเนาะ อันนี้เราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ ต้มให้มันอ่อนนิ่มก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแกะเอาแต่เนื้อนะครับ อันนี้ผมจะปอแล้วเด้อ ผมก็จะปิดแก๊สแล้วนะครับ ก็จะเอาเนื้อป๋าอย่างเดียวนะครับ นี่ แล้วเราจะเอาไปแกะเอาแต่เนื้อของมันนะครับ นี่นะ อันนี้มันฮ้อนอยู่เนาะ มันฮ้อนอยู่ มันยังแกะบ่ได้นะครับ เนี่ย มันร้อนมาก เดี๋ยวรอมันเย็นสักพักหนึ่งเราค่อยแกะ ถ้ามันเริ่มจะเย็นแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะเอาแต่เนื้อมันเนาะ เอาก้างมันทิ้งไปนะครับ บ่เอาเนาะ นี่ครับ นี่ แกะเอาแต่เนื้อล้วนๆนะครับ ก็มีเหงือกมีหยังพ่องนะครับ นี่ ยกเว้นก้างเนาะ ไปตั้งหม้อดีกว่า เปิดแก๊สนะครับ ผมบ่ใจ๊ไฟแฮงเนาะ ก็เอามกปอดีปอดีนะครับ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับ ผมจะคั่วพริกลาบก่อนเด้อ ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เอาพริกลาบไปคั่ว ใครชอบเผ็ดใส่นักนะครับพริกลาบเหนือนี่บางทีมันเผ็ดมากเลยนะ คั่วมันมีกลิ่นหอมสักพักนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำต้มปลานะครับ ลงไปเลย อันนี้ผมจะใส่หมดเลยนะ ทั้งเครื่อง ทั้งตะไคร้ใบมะกรูด เพราะผมชอบสมุนไพรนะครับ แล้วเราก็เอาเนื้อปลาที่เราแกะไว้เอาลงไปเลยนะครับ นี่ กะปินะ ผมใส่ไปเลยนะครับ ซุปไก่นะครับ ผมใส่ไปหนึ่งก้อน อันนี้เป็นผงชูรสนะครับ อันนี้เป็นรสดีนะครับ ระหว่างนี้ก็มาซอยต้นหอมผักชีผักไผ่รอได้เลยครับ ผักไผ่นะครับ เอาแต่ยอดกับใบมันนะ ก้านเฮาบ่เอานะครับ โอเค แล้วผมก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ นี่ ใครชอบวุ้นเส้นก็ใส่เข้าไป ใส่ไปถ้วยหนึ่ง 10 บาท แล้วก็ใส่หอมแดงนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักไผ่นะครับ ใส่ไปเลย อ่ะ ผมจะปิดแก๊สแล้วนะ นี่นะครับ เสร็จ เอาไปใส่ถ้วย แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีตังหน้านิดหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ต้มยำปลาแห้งนะ ใส่วุ้นเส้นนะครับ คือเห็นแดงๆ แบบอี้นี่เผ็ดแน่นอนนะครับ คือผมเป็นคนชอบกินเผ็ดเนาะ รสจัดนะครับ โอ้โห นึกถึงข้าวเหนียว <laughs> อ๋อ อันนี้ลองไปเยียะผ่อนะครับ มันมีหลายสูตรนะ ที่จริงอะ ยำมันจังหวัดนั้นก็บ่เหมือนจังหวัดนี้อะไรเงี้ย ตังแป้ก็บ่เหมือนตังละปูนอย่างเงี้ยกะ มันก็จะคล้ายๆ กั๋นอย่างเงี้ยนะครับ ลองไปเยียะผ่อเนาะ อย่างตี้บอกไปนะครับ มันก็จะมีอาหารเหนือแทรกมาเยอะเรื่อยๆ นะครับ ก็ทำอาหารปกติก็ยังมีอยู่เนาะ รีวิวของใจ๊ในบ้านก็เรื่อยๆ นะครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ